ผมอยากให้พี่น้องประชาชนลองกวาดสายตาออกไปยังต่างประเทศ ออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรา วันนี้แต่ละประเทศมุ่งเน้นพัฒนาความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารทางด้านการเกษตร พัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านอุตสาหกรรม พัฒนาเรื่องของการให้การศึกษาสำหรับน้องๆเยาวชนของชาติ วันนี้แต่ละประเทศเดินไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างแข็งขัน แต่เมื่อเรากลับมามองประเทศไทย วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนันออนไลน์แชร์ลูกโซ่ การคดโกงการต้มตุ๋น น้ำกระท่อม สูบกัญชา เสพยาบ้า สารพัดนะครับ ที่มันเป็นสิ่งมอมเมาเยาวชนของชาติ เยาวชนของชาติเขาจะเอาเงินมาจากไหน เขาก็ต้องเอามาจากผู้ปกครอง วันนี้ผู้ปกครองปล่อยปละละเลย ในการที่จะดูแลบุตรหลานหรือไม่สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศด้านหลังนะครับเป็นบ่อน้ำน้ำบาดาลนะครับ ก็ถูกดูดขึ้นมาด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับปล่อยผ่านบ่อน้ำนี้ส่งลงไปยังท้องไร่ท้องนานะครับ ช่วงนี้ก็เติมน้ำลงไปให้กับปลานิลนะครับที่เลี้ยงไว้ในท้องนาได้แหวกว่ายได้อยู่อาศัยนะครับ ก็อยากที่จะส่งกำลังแรงใจไปถึงพี่น้องประชาชน ก็อยากที่จะให้พวกเราช่วยกันขยายความเขียวขจีขยายความชุ่มชื้นของโคกหนองนาออกไปนะครับอย่างน้อยๆก็ช่วยทำให้บ้านเมืองหรือโลกนี้มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับมวลมนุษยชาตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมองนะครับ ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจสังคม และการเมืองในปัจจุบันนี้ ดูข่าวข่าวต่างๆ ก็เห็นแต่เรื่องราวลบๆออกมา มีการคดโกงมีการแย่งชิงผลประโยชน์ มีเรื่องชู้สาวมีเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกันสารพัดนะครับ แล้วอยากที่จะให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์ว่า เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ได้มีโอกาสได้ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆทีวีหน้าหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆนะครับ เรื่องราวลบๆมันค่อนข้างถูกเปิดเผยออกมาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เรื่องราวเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคดโกงการเล่นพนันออนไลน์ หวยใต้ดินแชร์ลูกโซ่ เรื่องชู้สาวอะไรต่างๆปัญหาต่างๆเหล่านี้มันคือสิ่งที่ไม่ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ผมอยากที่จะให้พวกเราวิเคราะห์นะครับ มีข่าวข่าวหลายเรื่อง ที่วันนี้มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น ฆาตกรรมกันเพื่อ หวังในเรื่องของเงินประกัน มีการฆ่าตัวตายเพราะถูกโกง มีการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนมาก จากการที่ มีการทำผิดสัญญาต่อกัน มีการออกมาเปิดโปง คลิปเรื่องราวชู้สาวต่างๆที่มีการนอกใจกัน มีการแต่งงานทิพย์ เจ้าบ่าวหลอกลวงเจ้าสาว มีการไปแต่งงานซ้ำซ้อนทั้งๆที่มีทะเบียนสมรสอะไรอยู่ ข่าวข่าวพวกนี้ทำไมมันมากขนาดนี้ครับท่านผู้ชม วันนี้สังคมไทยทำไมมันถึงแปดเปื้อนกับเรื่องเหล่านี้มากขนาดนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าปัญหาเหล่านี้จะ ลดลงในประเทศไทยหรือจะเพิ่มขึ้นครับ เรื่องราวเหล่านี้ถูกเปิดโปงถูกนำเสนอตีแผ่ต่อสังคมมาอย่างช้านาน แต่ทำไมเรื่องราวเหล่านี้ ในแต่ละวันมันกลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ปัญหาต่างๆที่ถูกนำเสนอออกมาตีแผ่ออกมา มันยิ่งส่งผลสะท้อนทางจิตใจให้กับ สังคม ได้เกิดการตั้งคำถามอย่างมาก วันนี้ภาพที่ออกมา พวกเราจะเห็นนะครับว่า มันไม่ได้เกิดผลดีต่อพี่น้องประชาชนหรือกับสังคมเลย แล้ววันนี้เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้ต้องถามพวกเรากลับไปครับ ว่าพวกเราเมื่อได้เห็นข่าวข่าวต่างๆเรารู้สึกอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ มันย่อมมีเหตุและปัจจัย ที่เป็นตัวนำ ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ผมเห็นข่าวข่าวเรื่องของการคดโกง เรื่องของการวางแผน งบเรื่องของเงินประกันอะไรต่างๆหรือมีการฉ้อโกงจนกระทั่งมีการ ฆ่าตัวตาย คนที่ถูกดำเนินคดีวันนี้ไม่ใช่เป็นคนที่ยากจนขัดสนนะครับ วิเคราะห์ลงไปแล้วแต่ละคนกลับมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี แต่วันนี้การที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นวันนี้ นั่นแสดงว่าแต่ละคนไม่รู้จักคำว่าพอ ยังเห็นแก่เรื่องของทรัพย์สินเงินตา ยังเห็นแก่ความสะดวกสบาย ในการที่จะหาเงินเพื่อที่จะมาสนองตัณหาของตัวเอง วันนี้ผมอยากจะให้พี่น้องประชาชนลองคิดและทบทวนนะครับ วันนี้ลองถามกลับไปครับว่าวันนี้ใครยังมองเห็นเรื่องของทรัพย์สินเงินตาเป็นเรื่องที่อยู่เหนือความถูกต้องบ้าง ผมเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชน เป็นจำนวนมากพอสมควรที่วันนี้ ยังคิดไม่ได้ว่า ระหว่างเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง กับเรื่องของความถูกต้อง ควรจะเลือกอะไร การที่พวกเราวันนี้ เอาเรื่องของสิ่งนอกกาย เอาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเอาเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของ ความสะดวกสบาย มาอยู่เหนือ ความดีงามมาอยู่เหนือความถูกต้อง สังคมมันถึงได้เดินมาถึงจุดนี้ไงครับ ประเทศไทยเป็นประเทศสยามเมืองยิ้ม เป็นประเทศที่เคยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาตลอด แต่ทำไมวันนี้ ยิ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง ไปเร็วเท่าไหร่ ยิ่งประเทศมีการพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ปัญหาสังคมทำไมมันกลับ ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น วันนี้พวกเรา คิดว่าการแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายดำเนินคดี ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรม แล้วประเทศชาติจะอยู่ดีมีสุขหรือประเทศชาติจะเจริญพัฒนาขึ้นได้อย่างไรครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเราลองกลับไปสำรวจตัวเราเอง วันนี้พวกเรา กล้าที่จะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองไหมว่า เราจะเป็นคนที่ดีคนที่ยึดมั่นใน กฎระเบียบในจริยธรรมศีลธรรมต่างๆจะประพฤติปฏิบัติจะครองตน อย่าง ที่คนดีเขาปฏิบัติกัน วันนี้พวกเราต้องรู้นะครับว่า สิ่งที่เราทำออกไปวันนี้อะไรบ้างที่มันผิดกฎหมาย อะไรบ้างที่มันผิดศีลธรรม อะไรบ้างที่มันจะทำให้เกิดปัญหาต่อสังคม ต่อเยาวชนคนรุ่นหลัง ถ้าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยยังไม่ปลูกจิตสำนึก ยังไม่คิดที่จะ ทำให้บ้านเมืองมันสะอาดขึ้น ผมคิดว่าประเทศชาติเรา อนาคต เราก็จะยิ่งตกต่ำลงเรื่อยๆทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนลองกวาดสายตาออกไปยังต่างประเทศ ออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรา วันนี้แต่ละประเทศมุ่งเน้นพัฒนาความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหารทางด้านการเกษตรพัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านอุตสาหกรรม พัฒนาเรื่องของการให้การศึกษาสำหรับน้องๆเยาวชนของชาติ วันนี้แต่ละประเทศ เดินไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างแข็งขัน แต่เมื่อเรากลับมามองประเทศไทย วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนันออนไลน์แชร์ลูกโซ่การคดโกงการต้มตุ๋น น้ำกระท่อมสูบกัญชา เสพยาบ้า สารพัดนะครับ ที่มันเป็นสิ่งมอมเมาเยาวชนของชาติ เยาวชนของชาติเขาจะเอาเงินมาจากไหน เขาก็ต้องเอามาจากผู้ปกครอง วันนี้ผู้ปกครองปล่อยปละละเลย ในการที่จะดูแลบุตรหลานหรือไม่ มันถึงเวลาหรือยังครับที่พวกเราชาวไทย จะกลับมาให้ความสำคัญ กับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้อง วันนี้เรายังเห็นความขัดแย้งในสังคมอย่างรุนแรง การอยู่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันวันนี้ต่ำมาก แต่ละคนมีแต่ความขัดแย้งมีแต่เรื่องของผลประโยชน์ส่วนตน อะไรที่ตัวเองได้ประโยชน์อะไรที่พวกพ้องได้ประโยชน์วงตระกูลได้ประโยชน์ทำหมด โดยที่ไม่ได้มองถึงสังคมไม่ได้มองถึงส่วนรวมเลย วันนี้การที่สังคมไทยเดินมาถึงจุดนี้เพราะอะไรครับ เพราะคนโดยส่วนใหญ่ยังยึดติดในวัตถุสิ่งของ ยังคิดว่าถ้าไม่มีเงินแล้วชีวิตจะอยู่ได้อย่างไร แต่ไม่เคยมองลงไปเลยครับว่าวันนี้สิ่งที่ทำเนี่ยมันกลับเป็นการสร้างและทำลายตัวเองให้ตกต่ำ ถ้าวันนี้พวกเราไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นปัญหาแบบนี้ ประเทศชาติจะไม่มีทางที่จะมาอยู่ในจุดนี้ได้เลย แต่วันนี้ทำไมประเทศชาติเป็นแบบนี้ครับ ความขัดแย้งมีมากี่ปี ปัญหาต่างๆเหล่านี้หมักหมมมานมนานเท่าไหร่ อย่างเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองต้มตุ๋นหลอกลวงจนพี่น้องประชาชนคนไทยต้องฆ่าตัวตายกี่ชีวิตครับ ถ้าประเทศจีน เขาไม่ลงมาแบบนี้ประเทศไทยจะแก้ปัญหาไหมครับ จิตสำนึกของคนที่ดูแลอยู่ตรงไหน จิตสำนึกของคนที่คิดที่จะปกป้องปัญหาต่างๆเหล่านี้อยู่ตรงไหน และในขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนคนไทย ถ้าพวกเราไม่สร้างจิตสำนึกที่ถูกต้อง ยังคิดว่าตัวใครตัวมัน อนาคต เราจะเห็นความขัดแย้งเห็นปัญหาสังคมยิ่งจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมอยากที่จะเตือนสติของทุกๆคน กลับไปมอง สิ่งที่ถูกต้องในสังคมคืออะไร จริยธรรมคุณธรรมในใจพวกเราต้องมี เมื่อพวกเรายึดถือปฏิบัติ ยังไงถ้าพวกเราทำดีอยู่ในกรอบของศีลธรรมปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เรื่องของทรัพย์สินเงินตราเรื่องของความสะดวกสบาย เราลองถามใจเราครับว่า ถ้าเราไม่ต้องมีเงินขนาดนั้นชีวิตเราจะลำบากไหม เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขหรือไม่ แต่ถ้าวันนี้พวกเราแสวงหาซึ่งทรัพย์สินเงินตราและหัวโขนต่างๆมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้กับ ตัวของพวกท่านเองขนาดไหน วันนี้ภาพมันได้สะท้อนให้เห็นแล้วครับว่าเวรกรรมที่มันกำลังตามหลอกหลอนคนที่ทำชั่วมีอะไรบ้าง ใครที่ทำไม่ดีต่อสังคมใครที่ทำไม่ดีต่อประเทศชาติ เวรกรรมวันนี้กำลังตามหลอกหลอน ผมไม่อยากให้พวกเราต้องมาถูกเวรกรรมไล่ล่าแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าทุกคน จะได้เอากลับไปคิดไปทบทวนการใช้ชีวิตและผมก็หวังว่าพวกเราจะช่วยกันทำให้สังคมไทย เกิดแต่สิ่งดีงามบ้านเมืองสะอาด เยาวชนของชาติได้พัฒนาขึ้นในอนาคตและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ